สำหรับน้องๆนะคะที่อยากมีอายุยืนยาวนะคะ เป็นร้อยปีนะคะ วันนี้พี่นุชมีเคล็ดลับเด็ดนะคะ มาเล่าให้ฟังนะคะ จากผลงานวิจัยหมู่เกาะนะคะ อิคาเรียประเทศกรีซนะคะเขามีงานวิจัยบอกมาว่าโอ้โหหมู่เกาะเนี้ยคนอายุยืนเป็นร้อยร้อยปีเลยนะคะเขามีเคล็ดลับอะไรนะคะ พี่นุชจะมาเล่าให้ฟังข้อที่1นะคะเขากินอาหารที่มีคุณภาพนะคะ อาหารที่มีคุณภาพของเขานะไม่ใช่อาหารหรูนะคะ ก็เป็นอาหารของคนมนุษย์ยุคหินนะคะ อย่างเช่น เวลาเขาจะกินเนื้อปลานะคะ เนื้อปลาของเขาเนี่ยก็คือเป็นปลาเลยนะคะ ไม่ใช่เป็นเนื้อสัตว์ที่เอามาแปรรูปนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากินแบบคนยุคหินนะคะ และนอกจากนั้นเขาก็จะชอบกินผักนะคะ ที่เขาปลูกกินเองนะคะ พวกผักผลไม้ที่ ไม่ได้ใส่สารพิษหรือสารเคมีใด ๆนะคะ และข้อที่2นะคะเขาจะทำงานกันตลอดเวลานะคะ เป็นงานที่เขารักและก็เป็นงานที่เขาปรารถนา จนมีคนหนึ่งกล่าวว่า เขาจะไม่ยอมหยุดทำในสิ่งที่เขาปรารถนานะคะ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินนั่นหมายถึงว่าเขารวยจนไม่รู้จะใช้เงินอย่างไร เขาก็ยังทำงานนะคะ หรือแม้ใครที่เกษียณเป็นถึงวัยเกษียณแล้วบอกว่าโอ้ฉันเกษียณแล้วฉันไม่ทำงาน อันนั้นก็ไม่ใช่นะคะ ถึงแม้เขาจะเกษียณเขาก็ยังคงทำงานอยู่นะคะ อันนี้นะคะการทำงานที่เขารักและก็ที่เขาปรารถนาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาไม่เครียดนะคะ และเขาก็จะรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็เห็นตัวเองนะคะ มีคุณค่านะคะ น้องๆก็จงอย่าหยุดนะคะทำในสิ่งที่ตัวเองรักและปรารถนานะคะ และข้อที่3นะคะ ก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ คนชาวหมู่เกาะอิคาเรียนี่นะเขานอนกันเฉลี่ยนะคะ วันละ 7 ชั่วโมงนะคะ และนอกจากนั้นนะคะเขาก็ยังมีเวลาที่จะนอนพักกลางวัน วันละ 1 ชั่วโมงด้วยนะคะ น้องๆเห็นไหมคะว่าการที่จะทำให้อายุยืนยาวนั้นไม่ยากเลยก็มีเพียงแค่ 3 ข้อเท่านั้นเองนะคะ เป้าหมายของพี่นุชนะคะก็คืออายุ 120 ปีนะคะ อย่างมีคุณภาพนะคะ น้องๆนะคะ ตั้งเป้าหมายกันที่อายุเท่าไหร่นะคะ อย่าลืมนะคะ เขียนคอมเมนต์มาบอกพี่นุชด้วยนะคะ และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ และกดเห็นโพสต์ก่อนนะคะ และพบกันนะคะ พี่นุช Pitchaon กล้วยไม้ระดับ